เปิดโผสิบละครไทยยอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Google ประเทศไทย เผยผลค้นหายอดนิยมของคนไทย ผ่านทาง Google ในหมวดหมู่ต่างๆ และสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ปรากฏว่าในหมวดละครโทรทัศน์นั้น อันดับที่หนึ่งตกเป็นของร้อยเล่ห์มารยา นำแสดงโดยป๊กธนวัฒน์และเบลล่าราณี ทางช่องสามที่เพิ่งละจอไป นอกจากนี้ ร้อยเล่ห์มารยายังติดอันดับแปด คำค้นหายอดนิยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วย อันดับที่สอง เนื้อในช่อง จี เอ็ม สองห้า อันดับสาม เกมรักเอาคืน ช่อง จี เอ็ม สองห้า อันดับสี่ ซ่อนเงารัก ช่องสาม อันดับห้า รองลิตา ช่อง จี เอ็ม สองห้า อันดับหก อกเกือบหักแอบรักคุณสามี ช่องสาม อันดับเจ็ด รักแรกพบ ช่องวันสามสิบเอ็ด อันดับแปด ทุ่งเสน่หา ช่องสาม อันดับเก้า ไฟสิ้นเชื้อ ช่อง จี เอ็ม เอ็ม สองห้า อันดับสิบ ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ช่องวันสามสิบเอ็ด